ฉลอง PrideMonth นะครับ นี่คือ ห้า บริษัทที่มีสวัสดิการสนับสนุนด้านความเท่าเทียมทางเพศครับ ที่แรกครับ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ ซึ่งก็มีสวัสดิการลาสมรสเท่าเทียมและลาเปลี่ยนเพศสภาพ ต่อมาครับบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด โดยเขานะครับมีสวัสดิการลาเพื่อเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศสูงสุด หนึ่ง เดือนครับ ถัดมาครับบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ซึ่งก็มีสวัสดิการประกันสุขภาพคู่ชีวิตนะครับที่รวมถึง แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยครับ ต่อมาครับบริษัทดีแลนด์กรุ๊ปจำกัด โดยเขานะครับมีสวัสดิการวันลาเพื่อผ่าตัดแปลงเพศนะครับสูงสุด สามสิบ วัน แล้วก็ยังมีเงินช่วยเหลืองานแต่งงานแบบไม่จำกัดเพศด้วยนะครับ และสุดท้ายครับบริษัทเริ่มใหม่จำกัด โดยที่นี่นะครับมีสวัสดิการลาเพื่อเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ รวมถึงวันลาเพื่อสมรสนะครับ แล้วก็ยังมีเงินขวัญถุงให้กับพนักงานทุกเพศอย่างเท่าเทียมกันครับ โดยทุกคนนะครับสามารถค้นหางานในบริษัทที่มีสวัสดิการด้านความเท่าเทียมทางเพศได้นะครับที่ JobThai ส่วนใครที่สนใจงานในบริษัทที่เราเอามาฝากเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครงานได้ที่ Bio หน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ